จู
อ้าวมิ้น
เป็นไงบ้างอ่ะไม่เจอกันนานเลย
ไปกินข้าวกันไหมเดี๋ยวมื้อนี้จะเป็นคนเลี้ยงเอง
อ่าเอาชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้ด้วย แล้วก็นี้ด้วยนะคะ
เออมิ้นเดี๋ยวเราขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวมิ้นกินก่อนเลยไม่ต้องรอเรา
อืมรีบไปแล้วรีบมานะ
บอสคะ นี่เป็นตารางการประชุมของวันนี้ค่ะ บอสลองเช็คดูก่อนนะคะ บอสคะ
หลินประชุมวันเนี้ยหลิงเลื่อนไปวันอื่นได้เลยนะ
ถ้าเรื่องการประชุมวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอประธานอีกบริษัทหนึ่งเมื่อไหร่ บอสแน่ใจใช่ไหมคะ
อืมแน่ใจสิ
แต่การประชุมครั้งนี้มันสำคัญกับบริษัทมากเลยนะคะ
ฉันมีธุระด่วนอะยังไงหลิงก็ช่วยจัดการหน่อยแล้วกันนะ
ค่ะ
อ้อหลิงแล้วก็ช่วยหาชุดธรรมดามาชุดหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
โทรเลื่อนประชุมเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าแต่บอสทำไมแต่งตัวแบบนี้คะ
ฉันไปก่อนนะ จู
อ้าวมิ้น
เป็นไงบ้างอ่ะไม่เจอกันนานเลยแล้วทำไมแกมาอยู่แถวนี้อ่ะ
จูขับแก๊ปอะมาส่งอาหารให้ลูกค้าแถวนี้ก็เลยมารอแถวๆนี้เผื่อมีออเดอร์เพิ่มอะ
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็ดีนะก็ไปได้เรื่อยๆอะแล้วมิ้นอะเป็นไงบ้าง
เราก็ดีเราก็หาเงินทำเรื่อยๆแหละ
มิ้นเราไม่เจอกันนานมากเลยเนาะไปกินข้าวกันไหมเดี๋ยวมื้อนี้จะเป็นคนเลี้ยงเอง
จริงเหรอหิวพอดีเลยอ่ะงั้นวันนี้ฉันหาร้านเองนะ
ได้สิไป จับดีๆนะ
จู เป็นไรอ่ะ ไป
จะว่าไปเนี่ยตั้งแต่แต่งงานอ่ะก็ไม่เคยมาร้านหรูๆอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
เหมือนกันเลยแกนานๆทีอะ ว่าแต่วันนี้แกเป็นคนเลี้ยงฉันเองไม่ใช่หรอ ก็ต้องเลือกร้านหรูๆหน่อยสิหรือว่าแกเปลี่ยนใจ
เฮ้ยเปล่านะเราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
เออแก แกจำตอนสมัยเรียนได้ปะ
จำได้สิ
ตอนนั้นอะเราสองคนอะสนิทกันมากตัวติดกันแทบทุกวันเลย
พอนึกถึงตอนนั้นนะเราสองคนมีความสุขกันมากเลยแกจำได้ปะเออ
อืมสั่งอาหารกันเถอะแกหิวแล้วอะ
อืมได้สิ พี่คะ
รับอะไรดีคะ
อ่าเอาชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้ด้วย แล้วก็นี้ด้วยนะคะ
งั้นรอสักครู่นะคะ พิซซ่าได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออมิ้นเรามากันแค่สองคนสั่งเยอะขนาดนี้จะทานหมดเหรอ
ทำไมอ่ะจู จูกลัวใจไม่ไหวเหรอ
เฮ้ยเปล่าเปล่าไม่ไม่ใช่งั้นงั้นงั้นกินกันเถอะ
รีบกินเถอะจูเดี๋ยวมันจะเย็น
เออมิ้นเดี๋ยวเราขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวมิ้นกินก่อนเลยไม่ต้องรอเรา
อืมรีบไปแล้วรีบมานะ
อืม
ฮัลโหลคุณ
ฮัลโหลคุณคุณช่วยโอนเงินให้ฉันสักสามพันสิ
สามพันเลยเหรอ คุณจะเอาไปทำอะไรตั้งเยอะแยะ
เอาหน้าคุณโอนมาให้ฉันก่อนเดี๋ยวถ้าฉันถึงบ้านแล้วฉันก็เอาให้คุณแล้วฉันจะเล่าเรื่องให้คุณฟังนะ
ก็ได้ เดี๋ยวผมโอนให้นะ
ขอบคุณมากเลยนะ
บ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบาย มาแล้ว
อืมมาแล้วเหรอรีบกินเลยจู อ่ะ
ขอบใจนะ
อิ่มหรือยังอ่ะจู
หืมมิ้นสั่งมาเยอะขนาดนี้ไม่อิ่มก็บ้าแล้วอิ่มจนจะท้องจะแตกแล้วเนี่ย
งั้นเรียกพี่เข้ามาเก็บตังค์แล้วนะ
อืม
พี่คะเก็บตังค์เลยค่ะ
ทั้งหมด สองพันแปดร้อย บาทค่ะ เอ่อแต่วันนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นจะลดราคาให้กับลูกค้าทุกๆโต๊ะเหลือ หนึ่งพัน บาทถ้วนค่ะ
โชคดีจังเลยอะมิ้น
ใช่ งั้นราคาพิเศษแบบเนี้ยฉันขอเลี้ยงแทนแกแล้วกันนะ
จะดีเหรอแก
ดีสิ ไม่เป็นไรหรอก ฉันจ่ายเอง นี่นะคะ
ขอบใจนะแก เดี๋ยวเราขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืมรีบไปแล้วรีบมานะ
ฮัลโหลคุณ คุณช่วยโอนเงินให้ฉันสักสามพันสิ
ฮัลโหลค่ะพี่เต๋อ พอดีว่าวันนี้หนูพาเพื่อนหนูเข้ามากินที่ร้านพี่ค่ะ หนูอยากให้พี่อ่ะแจ้งพนักงานของพี่ว่าทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ใช่ค่ะ แล้วอยากจะให้พี่อะเก็บเงินแค่หนึ่งพันบาทค่ะ ส่วนเงินที่เหลือเดี๋ยวหนูจัดการให้พี่นะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่เต๋อ ค่ะ